สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนในเพจ Facebook เนาะตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุน เพจ Facebook ก็จะมี รายละเอียดของ กราฟเนาะก็จะมีแผนที่แชร์ไว้ให้ในนี้เนาะของอาจารย์พีทก็จะมีการแชร์ ในส่วนของ Bitcoin พวกเหรียญต่างๆเนาะ ส่วนช่อง YouTube นะครับก็จะเป็นของผมเนาะตามผมลงทุนก็จะมีผมจะแชร์มุมมองของทองคำในแต่ละวันให้เนาะก็ปกติก็คือผมจะแชร์ ในช่อง YouTube เนี่ยผมก็จะแชร์อย่างบางทีอาจจะแผนรอบกลางวันอย่างเดียวบางทีก็อาจจะมีรอบค่ำอย่างเดียวเนาะหรือว่าบางทีถ้าแบบขยันขยันหน่อยก็แชร์ทั้งกลางวันทั้งรอบค่ำเนาะให้ ประมาณนี้แต่ส่วนที่ใครที่ ส่วนแผนใน YouTube เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ delay เนาะสำหรับใครที่อยากได้แผนแบบ real time เนาะก็ สนใจก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม LINE กลุ่ม LINE ของเราได้เนาะก็ ผมจะมี2กลุ่มเนาะก็คือกลุ่ม LINE นักเรียนเนาะรุ่น6ตอนนี้ก็คือรุ่น6ก็สิ้นสุดรุ่น6แผนการเทรดก็จะมีการแชร์มุมมองในแต่ละวันก็จะมีการประชุมแผนเนาะก็จะมี มุมมองของแผน TFEX สำหรับวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็แผนประชุมแผนหุ้นวันละ5ตัวโดยประมาณเนาะแล้วก็แผน เราประชุมกันก็แผนทองคำส่วน คนที่สนใจคือแผนการเทรดสำหรับกลุ่มนักเรียนเนาะก็คือหมด ปิดรับแล้วเนาะก็คือไม่รับแล้วตอนนี้ก็คือไปรอรุ่น7เลยสำหรับคนที่อยากจะเรียนเนาะ ประมาณเดือนพฤศจิกส่วนคนที่สนใจอยากจะอยู่ในกลุ่มเปิดพอร์ตเนาะผมจะแชร์แผนการเทรดให้ก็จะมี แผนของรอบค่ำก็คือจะเป็นแผนจากการประชุมแผนเนาะกับกลุ่มนักเรียนให้ ก็คือรอบค่ำแล้วก็รอบกลางวันเนาะรอบกลางวันก็จะมีแชร์ไว้ให้ก็คือ เป็นมุมมองแล้วกันเป็นมุมมองในการเทรดสำหรับวันนี้เนาะว่า สำหรับในแต่ละวันเนาะก็รอบกลางวันกับรอบกลางคืนใครที่อยากจะเปิดพอร์ตกับทางช่องตามผมลงทุนเนาะแผนทองคำอยากจะได้แผนทองคำก็คือกดคลิกลิงก์ตรงนี้นะกดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้าไป คลิกลิงก์เข้าไปปุ๊บเราก็จะมี สนใจเปิดพอร์ตตรงนี้เนาะสนใจเปิดพอร์ตกับทาง XM เนาะโดยผมเนาะอาจารย์แบงค์ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาพอคลิกลิงก์เข้ามาปุ๊บ ก็จะมี เปิดบัญชี เปิดบัญชีจริงเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีการยังไม่ได้เปิดบัญชีก็สามารถที่จะเปิดบัญชีจริงตรงนี้ได้เลยเนาะก็ กรอกข้อมูลเข้าไปตรงนี้เนาะกรอกข้อมูลเข้าไปตรงนี้มีชื่อ แล้วก็นามสกุลอะไรพวกนี้เนาะภาษาก็แล้วแต่เราใส่ไปเลยเนาะบัญชีข้อมูลประเภทแพลตฟอร์มการซื้อขายก็ใครถนัด MT4 ก็ใช้ MT4 ใครถนัด MT5 ก็ใช้ MT5 เนาะ แล้วก็สามารถที่จะเทรดสกุลเงินดิจิตอลได้แล้วนะตอนนี้ก็คือพวกเหรียญต่างๆก็สามารถที่จะเทรดได้แล้วแล้วก็บัญชีเลือกที่จะ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ใช้บัญชีStandard No Swap เนาะก็ใช้ตรงนี้อันที่3ตรงนี้เนาะ ส่วนใครที่ มีพอร์ตของ XM อยู่แล้วเนาะแล้วก็อยากจะเปิดเพิ่มเนาะแนะนำว่าต้องกดผ่านลิงก์ตรงนี้เท่านั้นเนาะกดผ่านลิงก์ตรงนี้ปุ๊บมันจะมีการขึ้น ตรงนี้มาให้ก็คือ ตรงนี้เป็นเลข ID ของผมเนาะ1129948คือถ้าเปิดผ่านลิงก์ทั่วไปก็คืออาจจะไม่ได้เข้ามาทางนี้เนาะมันจะมีรายงานโชว์มาให้เดี๋ยวก็ใครที่เปิดพอร์ตมาแล้วก็สามารถที่จะแจ้งผมเพื่อขอร่วมเข้าในไลน์กลุ่มก็ได้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวไปดู มุมมองทองคำสำหรับคืนนี้เนาะที่มีการประชุมแผนกับกลุ่มนักเรียนวันนี้ให้เนาะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เมื่อวาน
อาจารย์แม่ง
เหรียญ
คือ
พลาด
31
อาจารย์แม่งพลาด10 เหรียญนะเว้ยอาจารย์10 เหรียญนะเมื่อวานเนี่ยได้มาขิมขิมนะจิ๋วแบบหวาน
15
เกินนะพี่แมว
หวานเลยอ่ะ
คือเมื่อวาน
เอื้อมมาปิดแพ้อะได้10 เหรียญถ้าคนที่
เอื้อ เอื้อแม่งติดประจำพี่กลัว
ถือยาวอะได้เกิน
คือเมื่อวานนะเมื่อวานมันก็ลงมาที่แนวรับ
Mindset ไม่ได้
เนี่ยเมื่อวานคือมันลงแนวรับแบบตรงนี้เลยนะแบบเป๊ะๆเลยนะตรงไหนฮะ 3431แล้วก็อะไรฮะ
ใช่ อาจารย์เนี่ยโคตรเป๊ะ
ป๊าบแม่ง <laughs> แล้วก็ไปอย่างนี้เลยนะแล้วก็มาถึงเป้าด้วยนะ
ดันไม่อยู่
แล้วก็มาถึงเป้าเท่าไหร่ฮะเป้าเมื่อวานที่ให้ไว้ก็คือ449เนาะเป้าเมื่อวานที่ให้ไว้คือ 49
อืม ไม่ก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เลยแต่รู้ว่าได้10
แล้ว
กว่าเหรียญ
10คือเต็ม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 เลยอ่ะเมื่อวานคือไม่20เหรียญอ่ะ
รับที่41ไอ้31 something เนี่ยอาจารย์เอ้ย
ใช่เนี่ย
แม่งเต็มเหนียวเลยอะตรงนั้นอะ
คือ
อืม
รอบเมื่อคืนอ่ะก็คือหยิบประมาณวิ่งประมาณ22เหรียญเนาะจาก low นะจาก low เมื่อวานปุ๊บวิ่งไป
ใช่
high ดังนั้นวันนี้เองเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าน่าจะเล่นแถวๆสัก10 10 15เหรียญ10ถึง15เหรียญน่ะน่าจะมี
มอง
มองว่า10ถึง15เหรียญน่าจะมีโดยที่เมื่อรอบเช้าเนาะเมื่อรอบเช้าก็คืออยู่ในโซนแถวๆ 44 4 4 3 4 4เนาะแล้วก็วิ่งขึ้นไปถึง5
อ่ะ อืม
53โดยประมาณ จากรอบเช้าเนาะวันนี้วันที่24เนาะเนี่ยแถวๆนี้แถวๆ43ก็ประมาณเกือบๆ10เหรียญแล้ว10เหรียญแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือ
อืม
repaint ตัวเองลงมา กำลังจะหลุด low นะก็
740
มองส่วนตอนแรกก็ม
อ่ะ
องว่าเดี๋ยวมันจะลงมาอย่างเงี้ยฟึดอย่างเงี้ยแล้วก็มาหา PP โซนนี้ปึ้งแล้วก็อะไรฮะ
เหรอ
แล้วก็เด้งเด้งขึ้นทำ new high ประมาณนี้ โดยไอเดียที่มองก็คือมองอย่างนี้นะ เป็น A B C เป็น
แต่วันนี้
X อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็น A ใหม่ แล้วก็เป็น
อ่าใช่
B แล้วก็เป็น C โดยเงื่อนไขของขา
อ่ะ
X ตรงนี้ จะต้องย่อ
เออ
ผมมองว่าจะต้องย่อโดยประมาณ ไม่เกิน 61.8 ของ cycle ทั้งหมด
อืม ถูกต้อง
ผมมองแบบนี้ ผมมองแบบนี้ โดยที่ cycle ทั้งหมดก็คือวัดจากข้างล่างตรงนี้
ยิ
มาที่
ซีใช่เป็นชุด
61.8 มาที่ 61.8 เห็นไหม มาที่ข้างบนเนี่ย
37
มาที่ข้างบนเนี่ย ปึ๊กปึ๊กเนี่ย แล้วก็
อืม
วัดดูเป้าลงมา 61.8 อยู่ตรงไหน
แน่ วัดมาจากบ้านสิท่า
1737.7 <laughs> สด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 
อาจารย์ วันเนี้ยอย่างที่น้องเอื้อมบอกอะในโพสต์ในห้องว่ามันไม่หลุด44เลยนะ
อือฮึ
43วันเนี้ยมันไม่หลุดเลยนะตั้งแต่ทั้งวันเลยนะ
ใช่
ถ้าเกิดมันหลุดนี่มันก็8เหรียญเนาะ7เหรียญเนาะ
ใช่
มา37เลยนะถ้ามันหลุดปุ๊บเนี่ย
เนี่ย 37 เนี่ย 37
มันมีส่วนต่างอีก7เหรียญเลยนะถูกปะ
ใช่ฮะ
ถูกไหมอาจารย์
ใช่ เนี่ยก็มองคือมองว่าหลุดนะส่วนตัวมองว่าหลุดมองว่าหลุด มองว่าเดี๋ยวจะลงมาแถวๆนั้นแหละแถวๆ3740แถวๆโซนนั้นแหละวาง MM ให้ดีแล้วกันวาง MM ให้ดีแล้วกัน
ครับ
ทีนี้อ่ะมาดูแผนเนาะมาดูแผน ลองมองแผนในรอบของ1ชั่วโมง one hour ก่อน ตอนเนี้ยถามว่า one hour เนี่ยแท่งเทียนกลับตัวมายัง
มันเรียบร้อยอยู่แล้ว
มาแล้วเห็นไหม
เฮ้ยมันกำลังเดินมันมาแล้วนี่หว่าอาจารย์เพราะไอ้นี่มันเป็นไฮ
เออ นี่ไง ใช่แท่งเทียนกลับตัวแท่งเทียนกลับตัวมันมาแล้วแท่งเทียนกลับตัวของชุดเนี้ยมาแล้วมันเป็นอะไรฮะเป็น
ถูกป่ะ มาแล้ว
tweezer top โดยที่
Wizard Talk
เป็น tweezer top โดยที่อะไรฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยนี่เห็นไหม ไอ้
Hidden Bear
ตรงนี้เนี่ย มันเป็น hidden bear จากรอบตรงนี้ด้วย
Yes sir
ถ้ามองว่ามันเป็น hidden bear จากรอบตรงนี้นะโอ้โห แล้ว
อะไรล่ะ
ก็แดงแล้วก็แดงแล้วก็แดงเต็มแท่งแบบนี้ด้วยนะ
เออเอาดิ
ผมว่าถ้าจะเข้านะรอ Sto oversold ดีกว่า
H1 เลยเหรอ
รอ Sto oversold ของ H1 เลยมันจะเป็นการฟอร์มกรอบใน
โอ้
cycle เดียวกันประมาณนี้ เข้าใจคำว่าฟอร์มกรอบใน cycle เดียวกันไหมฟอร์มกรอบใน cycle เดียวกันก็คือ ถ้าไอ้ตรงนี้ย่อปุ๊บ ลงมาตรงนี้
อืม
ยก low
อืม
ปึ้ง
อืม
แสดงว่ามันจะดีดสู้หนึ่งเที่ยวปึ้งอย่างนี้
อืม
อ่ะแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมา
อืม
overbought ชุดนี้แล้วก็เกิดแท่งเทียนกลับตัวแล้วโซนนี้แสดงว่ามันไม่ผ่าน
อืม
high พอไม่ผ่าน high เสร็จมันจะลงมาหนึ่งเที่ยวแล้วก็จากรอบของ hidden bear มีโอกาสที่มันจะตบหลุด low ตรงนี้ ตบหลุด 4344แถวๆโซนนี้เพื่อลงมาหา 4037 ถ้าชุดนี้มันลงมา
โอเค
oversold ของตรงนี้ปึ้ง
อืม
ระวังจะเจออะไรฮะจะเจอรอบ RSI oversold ของ
มี มี
time frame ย่อย อาจจะเป็น
ใช่
time frame 15 นาทีหรือ 30 นาทีดูด้วยนะต้องไปดูด้วยนะ ลองเนี่ยเหมือนอ่ะลองย่อยไปดูที่ 15 นาที ดูรอบ RSI นิดนึง เฮ้ยถ้าเป็นรอบ RSI มันจะกลายเป็นอะไรฮะ
อืม
RSI oversold ย
ยกโลสิก็ต้อง
ก low
เด้งหนึ่งรอบกระโต
จื้อ แล้วก็เด้งหนึ่งรอบ Sto แล้วจำไว้นะว่าเด้งหนึ่งรอบเด้งหนึ่งรอบ Sto บางทีเวลา ต้องไปดูว่ามันเล่นเล่นเล่นหนึ่งรอบ Sto ของอะไรของถ้า RSI จิ้มของ 30 นาทีหรือถ้า RSI จิ้มของ 15 นาที ผมว่า 8 เหรียญนั่งมี
อืม
ถ้า <laughs> 15 นาทีนี่คือ 8 เหรียญนั่งมี เออ
44มา50อ๋อโอเค6-7เหรียญใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เนี่ยถ้ามันลงมาแบบนี้ปั้งแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นการ
อืม
จิ้มอะไรฮะจิ้ม RSI oversold นะจบแสดงว่าไอ้
จบดิ อืม
cycle ตรงนี้มันจบมันจบมันจบพอดี ถ้ามัน
เป็น M
จบพอดีปุ๊บมันจะ ปึ้ง oversold เทียบ oversold ยก low ของรอบ RSI ปั้งเจอแน่ๆหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
Sto overbought นั่นแหละ
ครับ
พอเราจับ time frame แบบนี้ได้ปุ๊บโอเคเราแสดงว่าเอ้ยเดี๋ยวเราดูที่ time frame 15 นาทีตอนที่มันเล่น
อืม
oversold ของรอบ RSI แล้วกัน เดี๋ยววาง alert ไว้
อืม
นี่
อีกไม่นาน
ของ 15 นาที อีกไม่เยอะแล้วเห็นไหมอีกไม่เยอะอีกไม่เยอะแล้วอีกไม่เยอะแล้วเออ
คำถามอาจารย์คำถามนะ ถ้าสมมุติ RSI 15 นาที มัน oversold จบรอบ
อืมฮึ อืมฮึ
มันต้องเด้งหนึ่งรอบ Sto ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ใช่
Sto ของหนึ่งวันอาวอ่ะยังไปไม่ถึงไหนครึ่งทาง
อ่าฮะ
สมมุติ
อ่าฮะ
อย่างนี้ก็คือเราเล่นเด้งก่อนถูกไหม
ใช่เล่นเด้งก่อนแล้วก็ดูจังหวะที่มันลงที่มันย่อตัวลงมาเนี่ยเอ้ยไอโซนว่าลองดูว่าไอโซนนั้นมันมี key bull อยู่ไหม เนี่ยไหม คือตอนเนี้ยใน
อืม
time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเราเห็น key bull ชัดเจนก็คือแท่งเขียวแท่งนี้ถูกไหม เนี่ยแท่งเขียวแท่งนี้เพราะนั้นครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวแท่งนี้อยู่ตรงไหน
เห็นค่ะ อืม
อยู่ประมาณ 42จริงอยู่ประมาณ 42เนี่ยอยู่ประมาณ4
อ่า 42 42
41.7โดยประมาณตรงนี้
I R
41.7 เพราะฉะนั้น
I C
ถ้าเราลองวาง trade setup ว่าเฮ้ย ถ้ามันเล่นแบบเนี้ยแสดงว่าเฮ้ยมีโอกาสที่มันจะลงมาเล่นแถวๆโซน PP ก็คือไอ้ตรง4 41 41 ตรงเนี้ยแล้วก็หัวตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซน PP ถูกไหม ถ้ามันย่อลงมาปักยังไงเฮ้ยมันต้องเด้งสู้ก่อนหนึ่งเที่ยวแน่ๆจากอะไรฮะ จากโซน volume โซนนี้
อืม
จากโซน volume โซนนี้
โอเค
เนี่ยถ้าดู TFEX วันนี้โอ้โหรู้เลยเห็นชัดเจนเลยมันเล่นแบบนั้นจริงๆ TFEX เนี่ย
อืม
ลองวางโซนประมาณนี้แล้วกันลองวางโซนประมาณนี้ประมาณ
อาจารย์ดูดิมันลง
41
เนี่ยพอมันมาถึง44มันก็เด้งอีกละ
เออมันพยายาม
เหมือนเป็นฐาน
ใช่ใช่มันพยายามไม่ให้ตัวเองหลุดจากตรงนั้นน่ะมันจะพยายามไม่ให้ตัว
อืม
อืม
เองหลุดจากตรงนั้นคือ แนว 61.8 เมื่อกี้ก็คือ3 37 37 something เนาะ
ใช่ 37 คือตัว
37 37 something
X ไงอาจารย์
อ่าฮะก็คือเงื่อนไขแสดงว่าแผนการเทรดของคืนนี้เงื่อนไขก็คือห้ามหลุดแถวๆโซนตรงนั้นแหละโดยเราจะใช้ตัว pin bar ตรงนี้ก็ได้ ใช้ low ของ pin bar ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้แล้วกันอ่ะ
สี่
เอาแบบที่แบบไม่ห่างกันมากก็ประมาณ
อ๋อเนื้อที
34อ่ะตรงนี้แล้วกันประมาณ34ตรงนี้ครึ่งหนึ่งของแท่ง pin bar ตรงนี้ ประมาณ
อืม
34แต่นั้นถ้าเราเล่นหน้า buy เราเล่นหน้า buy แถวๆโซนตรงนี้เฮ้ยหลุดตรงนี้ปุ๊บ
อืม
อาจจะต้องเลิกนะ
บล็อกก่อน
อาจจะต้องบล็อกก่อนนะเพราะมันมีโอกาสที่
อืม
time frame 30 นาทีมัน เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึง 4 ชั่วโมงนะอยากให้ดู 4 ชั่วโมงนิดนึงคือ 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ย จากรอบของ RSI over sold เห็นไหม
อืม
ตรงนี้นะจากรอบ RSI over sold ตอนเนี้ย Sto มันยังไม่ overbought เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นแน่ๆก่อน เห็นแน่ๆก่อนหนึ่งเที่ยว
ห้าห้า
หนึ่งรอบ Sto overbought แผนก็เลยมองไว้ที่
ห้าห้า
55 นะตามรอบตาม6แนว 61.8 ของขา C ในรูปแบบของ elongate zigzag
โอเค ครับ
เพราะนั้นคืนนี้เป้าบนจะอยู่ตรงนี้เลย 55
เป็นเป้า sell ด้วยป่ะ
เป็นแนวเป็นโซน
เป็นโซน
sell ด้วย คือแบบถ้าใครแบบว่าอยากจะเล่นแบบทั้งสองสวิงอ่ะก็คือ เอาลงกูก็เอาขึ้นกูก็เอา
เออ
ลงอีกกูก็เอา
เออ
มาเนี่ย <laughs> อันนี้ก็
เออก็สวิง
ก็นี้ก็เล่นเล่นตามสวิงแล้ว
สวิงทำเฟรมโซ
แต่พี่ๆแล้วแต่พี่ๆ แล้ว
อืม
แต่พี่ๆเลย แล้วก็เป้าขึ้นจะอยู่ที่555ถึง58โดยประมาณ
ครับผม
ถามว่า55 55ถึง58เนี่ยคือเป้าขึ้นของ H1 เนี่ยกรณีที่เขา break high ขึ้นไป break คือ break 54เนี่ยเขาจะไปตรงนู้นเลยนะ
หกสอง
60 60โดยประมาณ ไอ้ 6 6 6 0 6 2โดยประมาณ60 62 โดยประมาณ
หกศูนย์หกสอง ใช่วันนั้นที่คุยกัน อืม
แต่ว่าถ้า
หมายสอง <laughs>
ของ15นาทีเอ้ของ30นาทีล่ะของ15เอ้ยของ30นาทีเนี่ยมันจะมีรอบ cycle อยู่ตรงนี้เนาะปื๊ดตรงนี้แล้วก็รอบ bull div ตรงนี้เนาะของ30นาที รอบ bull div อยู่ตรงนี้ ไอ้นี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ฟึดนี่ฟึดตรงนี้ แล้วก็รอบตรงนี้
ครับ
ปึ้งตรงนี้คือขึ้นมา BOS แต่ Sto ของ 30นาทียังไม่
เรียบร้อย
oversold นะยังไม่ oversold
ครับ
นั้นถ้ามันไม่ oversold แล้วมันยังไม่หลุด low ตรงนี้ มันมีโอกาสวกกลับไปขึ้นไปหาโซนบนได้ทุกเมื่อ นึกออกไหม
อืม
มีโอกาสวกกลับไป
นึกออก
วกกลับไปหาโซนบนได้ทุกเมื่อ แล้วก็ระวังให้ดีว่าถ้ามันขึ้นไปหา new high ปั๊บอย่างนี้มันคืออะไรฮะ มันคือ bear div แน่นอน
เบ
มันคือ bear div แน่นอน
อ่า แบบใดแน่ๆ
มันคือ bear div ใช่
ห้า ห้า
มันคือ bear div แน่ๆ เพราะฉะนั้นเฮ้ย55 ตรงนี้มีนัยยะ sell ได้ sell ได้
ใช่
sell ได้โดยใช้อะไรฮะ
เจอ
โดยใช้ time frame 1 ชั่วโมงที่เป็นแท่ง set up ทางโซนซ้ายมือเป็นแนว stop loss ตรงนี้ถามว่าตรงแนวนั้นอยู่ตรงไหน แนวนั้นคือแท่งแดงยาว ครึ่งหนึ่งของแท่งแดงยาวที่มัน โดนตบหลุดลงมาก็คือตรงนี้
ท้ายป่ะ เออนั่นแหละ
นี่
62 63นั่นแหละที่เราคุยกันไง
เนี่ยประมาณนี้
เออ ศูนย์หกสอง
61
อะไรเนี่ย
คือถ้าเราจะ sell แถวๆ55ถึง58แนวบล็อกจริงๆโอ้โห6 6นี่6 62นี่มันคือเป็นเป้าขึ้น ของ H1 นะ ลองวางแบบนี้แล้วกัน62ตรงนี้แล้วกันอ่ะตรงนี้เป็นแนวบล็อกเนาะเป็นแนวบล็อก ของคนที่จะเล่นหน้า sell แล้วก็โดนลากกลับขึ้นไปเนาะ
อ๋อ
ประมาณนี้
มี58ด้วยนี่
อือฮึ ก็55 ถึง58แล้วก็
อืม
ถ้าเบรก62แล้วก็ยืน62ได้เนี่ยโอ้โหก็ ไปไกลเลยนะ อาจจะเป็นการนู่นขึ้นกลับวกกลับขึ้นไปเป็นทิศทาง
ค่ะ
จากลงเป็นขึ้นเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นคือเท่ากับว่ามันเป็น
ค่ะ
cycle ใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะเป็น cycle ใหม่เลยแล้วก็จะกลายเป็นการเล่นของ time frame 1ชั่วโมงไปเลยพี่ เนี่ยมันจะกลาย
ขอโทษนะไม่ใช่ wave 5เหรอถ้าเกิดสมมุติมันขึ้นไป62
ใช่
63มันคือ wave 5มันเป็นส่วนหนึ่งของ wave 5ไม่ใช่เหรออาจารย์
ส่วนหนึ่งของ wave 5ของ
อืม ไม่ใช่ cycle ใหม่ อืม
เป็นส่วนหนึ่งของ wave 5ของคือไอ้ตรงเนี้ยมองทั้งก้อนตรงเนี้ยเป็น
ใช่
cycle ใหม่ไปเลย มองเป็น cycle ใหม่ไปเลยก็คืออาจจะขึ้นมาเป็นอะไรฮะ
อ๋อโอเค คือ wave 5
อาจจะเป็น 1 2 3 4แล้วก็ปั้งขึ้นมา 5เนี่ยประมาณนี้
อืม สามสี่ ห้า โอเคเข้าใจ
แผนกรอบก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ
ครับ
ดังนั้นจุดที่มันจะลงจะ confirm การลงก็คือมันต้องหลุดฐานตรงนี้นะ 43.9 โดยประมาณนะตรงนี้
อ่าแข็งแรงเหลือเกิน
อาจารย์